ห้า อันดับดาราชายตอนหนุ่มที่หล่อจนโลกต้องยอม อันดับ ห้า TomCruise สายลับรูปหล่อจาก Mission Impossible ในยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ TomCruise กลายเป็นขวัญใจสาวๆ ทั่วโลก ด้วยดวงตาคมเฉียบ ท่าทางสุดเนียบ และรอยยิ้มที่กระชากใจ หล่อใช่ไหมล่ะ อันดับ สี่ BradPitt หากพูดถึงคำว่าหล่อแบบคลาสสิกคงไม่มีใครเหมาะไปกว่าเขาอีกแล้ว BradPitt ในยุคนั้นคือที่สุดของความเท่ ลุคเซอร์นิดๆ ผมทองหน่อยๆ กับใบหน้าที่ดูไม่ต้องพยายามมากมาย ก็หล่อทุกองศา อันดับ สาม LeonardoDiCaprio หนุ่มน้อยจากไททานิกที่รับบทแจ็คบนเรือขนาดมหึมา ใบหน้าหวานแต่แฝงด้วยเสน่ห์เฉียบขาด ดวงตาลึกชวนหลงไหล ใครจะไปรู้ว่าหลายปีต่อมา เขาจะกลายเป็นนักแสดงระดับตำนานที่หล่อและมากฝีมือขนาดนี้ อันดับ สอง JohnnyDepp อดีตกัปตันโจรสลัดกับความหล่อที่มีคาแรคเตอร์ เขาคือชายที่ไม่เดินตามใคร ด้วยสไตล์สุดเท่ดิบลึกลับ และน่าค้นหา หล่อจนสาวหลายคนถึงขั้นแย่งกันจีบ อันดับหนึ่ง PierceBrosnan อดีตสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เขามีความหล่อที่ดูแพงและสง่างามจนทำให้ชื่อของเขาเขย่าวงการไปทั่วโลก